แล้วพี่จิมพี่จิมจะเต้นท่านี้อีกปะ
อะไรนะ
ชอบพี่จิมเต้นท่าเนี้ยเทคะแนนอะ
เทคะแน นเหรอ
อืม
มีโอกาสถ้ามีโอกาส
<laughs> เฮ้ยแต่ชอบนะพี่จิมเต้นน่ารัก เดี๋ยวจะไปเต้นบ้าง
อืม
เอ็มสองสอง
อ๋อแสดงว่าคุณจะร้องเพลงเทคะแนนใช่ปะ
ไม่ <laughs> ยังไม่ได้ฝึกเลย แต่ว่าเดี๋ยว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 ต้องไปฝึกกันละ
โอ้
ยังไงก็ใครยังไม่มีบัตรนะครับ สามารถมาดูเราได้นะ ทั้งเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเลย
ใช
ก็คือ
่
มาดูกันได้เลย
จ้ะ
มากันเยอะๆนะครับ
ซียูนาโกย่าครับน้องชาย
See you
โอเคครับ ได้เลยพี่จิมสู้ๆนะพี่จิม วันนี้พักผ่อนเต็มที่ครับ
ครับ
เดี๋ยวไป
นะค
ขอความช่วยเหลืออีก
รับ
อุ๊ยอะไรวะ
เฮ้ย มาได้ไงอะ
อุ้ยทำไมฉันไม่พูอ่ะ อุ้ยมันต้องทำท่านี้แน่เลยอ่ะ
ไปทำท่า
bye bye เจอ see you ครับ
ตาย บ๊ายบาย
ไม่มีแล้วอ่ะ see you ครับ
บ๊ายบาย
bye bye ครับ โอเค เจอกัน bye bye พี่จิมน้องซี
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ